ได้ใช่ไหมครับ
มาดูวิธีการขึ้นโครงเรือไฟนะครับ
แล้วมันก็ขั้นตอนกับปูยุ่งนั่นเกี่ยวเลือดดินไม่ดูนะ เอาไว้ก่อน
นี่เขาก็จะขึ้นกันแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเอาเรือกันเด้อ
มัดขึ้นเป็นทีละชั้นละชั้นละชั้น
ถ่ายมันไงเพื่อนมัน
จะต้องมีความชำนาญอย่างมากเลยนะ
เอาเรือมาพาโค้งมาช่วยแขนมา
ดูนะครับ เรือลำนี้ใหญ่มากเลย สองลำต่อกัน เบื้องหลังที่เป็นเรือไฟที่สวยงามนะครับ เขาก็จะใช้ไม้ไผ่มัดขึ้นทีละชั้นละชั้นแบบนี้เลย ใกล้ๆวันแล้วเขาก็จะเอาตะเกียงน้ำมันมาแขวนนะครับ
ตีตีกันไปเอ๊ะตีไป พอกระบาลตีแล้วดันไปให้พาดจักหน่อยด้วยดันเลยป่ะหูหูไปได้เขาไม่ได้เก่าเลย